ขาล็อกขาล็อกคนจนวอนทุกคนโปรดจงรับฟังด้วยมีกระแสข่าวว่าบุญผาป้าพินาจางนังเพราะกรรมการท่านสั่งพวกตีกันละมางานบรรลัย วอนวอนกรรมการให้สงสารขาล็อกจนจนถ้าท่านจ้างภาพยนตร์เฮาสิมนสิดีอยู่ใส สุมพระภาคกรุงเทพเขาก็คงสิบ่พอใจ ขอร้องน้อพ่อผู้ใหญ่ไปจ้างหมอลำมางันคือเก่าขอร้องน้อพ่อผู้ใหญ่ไปจ้างหมอลำมางันคือเก่า อย่างว่า ขาล็อกขาล็อกขอร้องอย่างว่าร้องไม่ได้แล้ว
ถ้าเราเขาลอง
ว้ายนะ
เอาต่อต่อต่อให้มันได้
อย่างว่า เอาเพลงเขาอยู่วะ
เออ
เป็นดินไง ขอทางขาใหญ่สิเต้น ถ้าเสียเส้น ขอเพลงลูกเทวดา หน้าเวที มือนี้ขอจองดอกนา บันไดบ่ได้หัวซามือนี้ขาเก่านั้นมาลาย ไผกาใด ได้ที่ห้องอยู่กลางกลางขวดเราเน็บดากใส่ส่งขาดถอดเสื้อโซลายซุ้มผู้เฒ่า ป่วยดาสูสังบ่ตายหอบศาสตร์ดีทั้งขยายตบพื้นเวทีขอเพลงหมอลำ ขาเก่าขาเก่านะ เป็นสันดานแต่ว่าเป็นนิสัยเพลงเร็วโยกให้ได้ไหมเราถอดเสียโซลายแกงอยู่หน้าเวที จะเพลงให้ได้บ่ได้บ่ลูกเทวดาก็ร้องให้เนี่ยที ที่โกละเกิดเสียก็มี เพลงอ้ายไม่ไทย ร้องให้แน่สู บ่ทันโดนมีคนเหยียบตีนขาไง จากบ้านใด คือจังมารวมใจขาเก่าบอกหมอลำซุ่มสูเป่าเศร้าเศร้าเศร้าขอเปิดตำนานของเก่าข้าหมอลำขาเก่าขอใจขอเปิดตำนานของเก่าข้าหมอลำขาเก่า สีใจ เศร้าเศร้าหมอลำมานี่มือสั่นมันนี่กูหงายท้องลงทวน ยกมือท่าเต้นกวนๆโดยคนมักมวนที่เต้นมันผิดไผ เหยียบตีนมึงอย่างนี้ใส่บ่เห็นหน้ารอๆว่าใจดีได้ยังไง หรือว่าบ่ฮู้จักขาใหญ่คันมาเป็นจังซี่ ได้เตะปากคนมื้อนี้ละเหรอ โอ้ยเดนางเดนางมุนด้วยปุยเตเหตุกะบ่ว่ามุนด้วยปุยเตเหตุกะบ่ว่าสุดใจจองใส่ข้อคู่ขาทั้งโซและตวนเพื่อยึดชวนสิ่งที่บ่ควรทำอย่าถลำน้ำเฮาปิดตำนานขาเก่าแล้ว ปิดตำนาน ขาเก่า เย้ กูเปิดตำนานขาเก่าเมื่อยเลยว่ะ ว่าบักวันได้คลิป
เอาอีกเอาอีก
เมื่อย
เมื่อกี้สดป่ะน่ะ
เนอะไออยู่นั่นแหละ
อืม เอาจากเพลงหนึ่ง
ใหญ่
เอาจากเพลงหนึ่งเพลงหยังอยาก
เดี๋ยวมึงเบิ่งสภาพร่างกายกูก่อน
หายใจก่อน
<laughs>
หายใจก่อนนะค่อยๆ
อ่าหายใจก่อนเนอะ
สูดเข้าไปเต็มปอดก่อน
เอาผ้าห่มผมด้วยมันหนาว
อืม
อุ้มหัวหน่อยแล้วน้ำค้างลงเอออยู่ใต้หลังคาอยู่ คอรัสมาแล้ว
คนธรรมดาจะหายใจ
สวัสดี FC จานตั้มมังดูด้วยนะครับ
หนึ่งครั้งก็ผมก็จะหายใจ4 ครั้งนะครับ
นี่ก็มานั่ง
เรามาร้องเพลงเร็วมันจะเหนื่อย
เพื่อนๆมาหาก็มานั่ง
เพลงมันแหมเพลงที่ร้องอยู่ใต้ต้นตะกบแหม
มันดีดกีตาร์บ่ได้
เจ้
ติดตามเข้าไป
บางทีก็มักแต่เพียงมุมตะจากกูเว้ย
ร้องสดก็ได้บ่ต้องกีตาร์
ใส่ห่มตะกบสองเฮาก็กบกันยำได้ อ้ายกำน้องซ้ำไว้
เออไอ้ซั่นเนี่ย
ให้จำได้อยู่เนาะ
สูตรด้วยครับ
เอามาเล่นกีตาร์หน่อยเดี๋ยวมือกีตาร์วะ
เออไปเล่นด้วยกันเลย
เอาพี่เข้าไปเลย
คีย์อะไรวะ
เดี๋ยว
เอาปรึกษากันได้
ตั้มเล่นเองก็คีย์ สามคอร์ดซะแจ้ง
ไม่
คีย์อะไรจะจำ
อันนี้มัน A น่าจะ A minor หรือ C
เอเอามาเอ
เนี่ย A หรือเปล่าไม่รู้
พี่ชื่อหยังพี่บอกแฟนเพลงเนี่ย
วัน
ชื่อหยังเจ้า
โอ้ยอันนี้ก็ดี
เสนอโตนะเต้มือกีตาร์
<laughs> พินครับพิน
โปรโมทคักเนี่ยเนี่ย
ไอ้หมูหยองเพิ่นบอกว่าเจ้าชื่อหยังก็ว่าหั่นแหม
<laughs> อะไรนะ
ยูพินยูพิน
ไอ้ยอง
คีย์ฟิน
ยูพิน
เยอะอยู่พิน
ยูพินคมอีบก
เอ้ย
สู้ๆครับเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับผมพี่
ยูพิน
คีย์อะไร
FC
จากเดียวนี่แหละประมาณนี้แหละ
เติมเบิ่งก่อน
นัดกับผู้สาวแม่ เว้ากันไว้ว่าสิไปฟังลำ
สู้ๆนะครับนานๆขอบคุณครับผม
บอกขี้มึงหันไหม
ครับผู้สาว ก่อนอย่างเนี้ย
จาก
มันขึ้นคอร์ดมาแกไปได้หมดแล้วแหละ <laughs> คอร์ดอะไรมันไปได้หมดเลย
มันลองได้เบิดแล้วสำหรับเขาแต่ว่ามันสิอีกท่อนหนึ่งมันสิไปได้บ่ นัดกับผู้สาวเว้ากันไว้ว่าสิไปฟังลำพอแต่ตกตอนค่ำอ้ายก็เลยจำไปหาอยู่เฮือน
ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอเป็นกำลังใจให้ค่ะดวงดาวเป็นรู้ใจขอบคุณครับ ให้เพื่อนอยู่นำเด้อครับผมจะไม่อยู่นี่แล้วครับผม
เดี๋ยว
มันจะออกสามชาติ
จะอยู่นี่แล้ว
แมนแมนแมน
มันก็บ่สามจ้าแล้วมันดีดเร็วก็ร้องเร็วละบัด
อยู่นี่แล้วมีที่หลับที่นอนให้
แต่ว่าไง
เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องห่วง
เนี่ยเพลงนี้ลึกลับเด้เดี๋ยวบอกประวัติเพลงกันเพลงนี้จะเป็นเพลงลึกลับมาก เดี๋ยวฟังก่อน นอนเมียบ นอนเมียบสั้นเขาเคยเห็นคนนอนเมียบแล้วสั้นเขาไหม เฮ็ดได้ปะ
ว่า
อันนี้เห็นแล้ว นอนเมียบสั้นเขา ผมสิเว้าตอนผมไปเที่ยวหมอลำให้ฟังนัดกับนี่ละเป็นเรื่องราวเลยล่ะ
สู้ๆครับพี่บอยขอบคุณครับ
อันนี้นะเอาขี้นี่ละ จริงจริงก็ได้
FC ทีมงานสายจวดมุกดาหารครับผมขอบคุณครับ
สามขวดไหม จริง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 ก็ได้สามขวดก็ได้ เอาซ่าๆเด้อ เอาซ่าๆไหม
ขอเพลงนกกระฮูกตาโปหน่อยครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอัดเดี๋ยวลงคลิปให้นะครับพอดีเมื่อสักครู่ถ่ายคลิปไว้นะ
นัดกับผู้สาวเว้ากันไว้ว่าสิไปฟังลำ พอแต่ตกตอนค่ำอ้ายกะเลยจำไปหาอยู่เฮือน รอจน
ดีเหมือนเดิมแหละพอดีแหละดีเหมือนเดิมแหละ
เออดีละมีแต่ขวดเดียวดีละมันสิเหลือสองขวดเข้าใจปะ นัดกับผู้สาวเว้ากันไว้ว่าสิไปฟังลำพอแต่ตกตอนค่ำอ้ายกะเลยจำไปหาอยู่เฮือน นัดกับน้องลาผู้สาวนั้นนาเขาไปกับเพื่อนไปเลยเฝ้าลงเฮือนไปย่างรอหาอยู่เดินฟังลำรอจนเดึกดื่นทั้งห้องเอิ้นให้หมอลำประกาศยังรอหาจนว่าเกือบขาดถึงหอบศาสตร์บ่เห็นงามคำแค่หลายตัวบ่บังหัวมันดอกหมอลำสิย่างไปเล่นศาลาริมน้ำสั่งคนใจดำมาต้มตัวเฮา ใกล้ฮอดศาลาเห็นคนนอนเมบด้านขาซ่องลองไอเลยหยุดยืนมองได้ยินเสียงห้องเสียงข้างเสียงเศร้า จากเสียงอีหยัง คือมีเสียงแหลมเสียงเขา นอนเมีบคือสั้นหัวเขาเฮ็ดให้เฮาสงสัยพอควร
ห่วยมันมวนเนาะ
โอ้ยสิเป็นลืมเนื้อเพลงเนี่ย
มวนเนาะ มวนมันมวน
ก็เท่อะ
โคตรเท่อะ
อืมก็เท่
เออเราพี่จะโคตรเท่ในสมองกันนะ
นี่เดี๋ยวโคตรเท่อะ บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเท่อะ
อดไว้บ่อยู่เลยย่างบูไปเบิ่งหอดมองเสียงผู้หญิงตกใจห้องเสียงบักผู้ชายตนลงน้ำทวน ถ้าเจ้าสะดุดก็ลืมเนื้อเพลงเลยคือเป็นหยัง อดไว้บ่อยู่เลยย่างบูไปเบิ่งหอดมองเสียงผู้หญิงตกใจห้องเสียงบักผู้ชายตนลงน้ำทวน อหยังวะ แสงไฟสาดส่องมาพอสมควรโอ้แม่เนื้อนวลผู้สาวเฮาสั้นเขา นอนเมียบสั้น
โอ้
เขา
เข้าใจแล้ว
มันมีสั้นหัวเข้า
ประมาณนี้ล่ะแต่เนื้อเพลงมันสิเป็นเรื่องราวเลย
รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจ
ข่อยลืมเรื่องนั้นได้เท่าละ
มันไม่ได้หัดเลยกันเนาะ
มันเป็นเพลงที่ว่าร้องให้เรียน
มาจับโจกใส่กันเลยเว้ยเออจุบจุดใส่เลยเว้ย
จับจูดใส่เลยนะ
จับจูใส่กัน
เจ้า
เออ
ได้เลยอะ
เรียนแบบไทยบ้านนี่บ่ แบบไทยบ้านไหม
บ่ได้
สังขอสอดแจงเป็นนักแสดงข้างทางสิไหมสบายสบายฟังสบายสบาย ได้บ่จังนี้ข่อยแต่งบ่จบดอกเพราะว่าข่อยบ่ฮู้จังหวะมัน
เอาเพลงเมื่อกี้เอามาหัดไปอ่ะไล่สดเลยนะให้
เด้ข่อยเมื่อยบ่ข่อยเมื่อย
เขาฟังอ่ะ ให้ในหมูหยองใส่เลยนะ
บ่ข่อยเมื่อย บ่ขะสร้าง เขาทิมกระสร้างอยู่เนี่ย
หมูหยองใส่เลย
เขาทิมรถอยู่เนี่ยข่อยเมื่อยแฮง
เอาทีมบ่ได้จื้อบ่ได้จื้อเนื้อเพลงบ่ได้
นี่จำเมียว่าได้
บ่ข่อยเจ็บเลยได้เจ็บปวดเลย
นี่บุหรี่บ่นะ
ข่อยทรมานกับ เจ้าบ่ฮู้ดอก
โคตรเท่อะ
โคตรเท่
<laughs> บอกแล้วโคตรเท่อะ
บอกได้โคตรเท่
เอาไหมอีกหนึ่งซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิลเอาแบบสามขอดสอดแจ้งก็ได้
โจโจ้โจโจ้สามชาก็ได้เอา
นะ
อืม เล่นเองชงเอง
นี่ครับ
เออ
กินเอง
ชงเองกินเองเลย
จงเองกินเองเลย
อืม
บางนึงก็นั่งตบยุงอยู่มือกีตาร์กูก็ได้
อยากเบ้าลิ้นเอง
กันเว้ย
เงือดไหล ยุงก่อย
เอา
ละมากไหลเนาะจนนิ่ง บ้าจงหมอลำเลย
นะโอเค
อืม
อ๋อแนวหมอลำอ่ะเนี่ย
เสาขังหญิงเอาคุกเลยเนี่ยบาทเนี่ย แม่เนื้ออุ่น คนนอกหูบ่เนาะเนาะ อายมาแก้มนูนเลยส่งจอมาหน่อยพอได้ เราคบกัน
กี่วิวล่ะ
โคตรเท่อะ
โคตรเท่เลยอะ
เราได้เพลงแล้ว
เอาแต่แม่จักหน่อยจักท่อนฮุกก็ได้
จะได้คลิปไปนั่น
หน่อยหนึง
จะได้คลิปยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โดนแล้วกูยางวนวัวอยู่ข้างหลังเนี่ยล่ะ
เราลอยแลนน้ำมือ
บ่เฮ็ดหยังดอกกูยาง
คลิปเจ้าไงคลิปเจ้าจะได้ไทยหรอ
จอเนาะ
ได้แล้วถ่ายแล้วเรียบร้อยมึงสั่น
อาจารย์หมอหยองเพชรสินแดกครับ
สิมันยางวนวัวอยู่ข้างหลังหมดเนี่ย
ลงยัง
ฮะ
ลงยัง
โอ้ยยังบ่ลองเอ้ย
มืออื่นบ่
มือเอิ้นใจเย็น
บ่คลิปแหม
คลิปหยัง
ไอ้นี่แม่เจ้าได้ถ่าย
อยากฟังเพลงแบบไหนครับ
ถ่ายแล้วถ่ายไปแล้ว
สองขวดนี่เราที่เด่น
ถ่ายไว้แล้ว
ถ่ายไปแล้ว
ในซูฟังอยู่เนี่ย
เอาท่อนฮุกจักท่อนมันก็
เออ
ก็พอได้ปนอยู่
ใช้เวลาจักพอสมควรแล้ว
5-6 นาทีอยู่
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้นี้
คุณตั้มวันนี้ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะคะ
ว่าคลิปเจ้าลองบอกว่า
ครับผมก็สบายใจที่ได้มาอยู่พักผ่อน
ใน TikTok เจ้ามาอยู่
มาแล้วเนาะ
ได้ยาพี่บอยได้กำลังใจจาก
กำลังใจจาก FC ด้วยนะครับสำคัญมากตั้มเขาอ่าน
กัน FC ครับ
FC ที่ดีๆเขาก็รู้สึกดีครับผม
อยากฟังเพลงฝรั่งไหม
จะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ เจ็บป่วยไม่ต้องเป็นแรงไปผมไม่ต้องห่วงมากแล้วก็มียาจาก FC เพื่อนๆ
吹我出来
อืม
ไง <laughs> ขอดฝรั่ง
ไม่
ขอดนี่
เดี๋ยว
กำลังมวนเลยข้างหลัง
เอาเพลงฝรั่ง
เดี๋ยว
กำลังคืบพอดี
กำลังเคิม
เออ
มือกล่องกับเคาะจังวะ
เอาเพลงให้เพิ่นให้อ้ายเพิ่นเต้นแหน่จักเพลงมันกันน่ะ
มีเจนรอดตีน้ำมันคักได้เลยเนี่ย
รอเคาะแล้วตีอย่างเดียว
อ้าย
ลอกคอยลอกกันยังว่าคาโจ
เออ
ลอกคอยลอกกันยังว่าคาโจลอกคอยลอกกันยังว่าคาโจลอกคอยลอกคอยนี่มันพันโก หมอลำนั้นก็มีหลายลวดลาย มีบักไม้ทั้งลำเดินลำก่อนเต้นดีๆลำสิ่งบ่ถือกน้อง กินไงงองอยู่ด้านหน้าเวทีบ่ทันโดนโกก็ออกลวดลายยกมือใส่ลายก็ถือขวดเข้าตีเวลาประจำแล้วถือกย่ำถือกี้จมเลือดทุกที อยู่หน้าห้านหมอลำลอกคอยลอกก็ยังว่าขาโจลอกคอยลอกก็ยังว่าขาโจลอกคอยลอกก็ยังว่าขาโจลอกคอยลอกคอยมันพันโกเต้นก็นูบ่ท่านเฒ่าท่านแก่ขอเงินอีแม่เขามาซื้อเราขาวขวดละบ่ได้ทิมกูเน็บถุงหลังเงาเราไปแส่ผู้สาวเขาบ่ได้สนใจเต้นไปเต้นมาไผน้อมันจะเก่งเหยียบตีนนักเลงกูจะแม่นสวยลายมึงทำว่าข่อยมันนี่เป็นไผกูก็ต่อไป กูจิโกพันลอกคอยลอกยังว่าขาโจลอกคอยลอกก็ยังว่าขาโจลอกคอยลอกก็ยังว่าขาโจลอกคอยลอกข่อยนี่มันพันโก
เออโคตรเท่อะ
เบย
โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่
<laughs>
อ่านะหางเกียงยงหลัง
มีหลายเพลงนะครับหลายๆเพลง
นี่แหละครับพี่น้อง <laughs>
เพลง
หลายๆเพลงที่จะออกสู่อากาศนะครับ
นี้น่าทำเหรอครับ
อา
อ่า
ฝากดูแลแกด้วยนะคะคุณบอ
อ่า
ครับผมขอบคุณครับผม
ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็พอได้ป่นนะครับก็พอได้ป่น
พี่พยุง รักษาสุขภาพด้วยครับผมช่วงนี้
<laughs>
ขอบคุณ FC ขอบคุณกำลังใจที่ให้ตั้มมังดูแล้วก็ทั้งทีมงานผมนะ
ล็อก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 ขาโชว์สั่นว่า
<laughs>
โคตรเท่อะ เป็นจะตีเนาะเพลงนี่เนาะ
นั่นแหละครับส่ำนี้ก่อน
สวัสดี
ให้เพิ่นได้พักผ่อนครับ
เป็นจะตีขา
อันโคตรเท่เลยเป็นตีเนี่ย
สวัสดีครับขอบคุณครับ
พี่